สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมิกิชาแนลแม่มิกิชาแนลนะคะ นี่ค่ะวันนี้คุณยายออกมาเดินออกกำลังที่คลองข้างบ้านนะคะ มาเจอฝูงปลาใหญ่นะ ตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะเนี่ย ตัว3 กิโล4 กิโลได้ละมั้งเนี่ย เท่ากับหมูน้อยเลยนะ ตัวหนึ่ง ถ้าเป็นบ้านเราจะเหลือไหมคะเนี่ย คลองสาธารณะเนี่ย ญี่ปุ่นจะมีเต็มตาม ลำธารนี่เลยนะปลานะคะเนี่ย จะสุดสายสุดซอยว่าจะตรงไหนก็จะมีหมดเลยนะ เขาไม่กินปลาน้ำจืดกันนะ คนจะจับเขาก็ไม่ว่านะคะ แต่ส่วนมากก็ต้อง คนจะจับถ้าจะจับจริงๆเขาต้องทำกลางคืนกันนะ เพราะกลางวันเขาก็อายกันเนาะญี่ปุ่น เขาไม่ทำกัน แต่ส่วนมากคุณยายว่านะไม่มีใครทำหรอกไม่งั้นคงไม่มีเยอะขนาดนี้นะ ขนาดแถวนี้มีคนไทยแล้วก็คน เวียดนามหรือเปล่าเนาะเดินไปทำงานอีสุผ่านหน้าบ้านคุณยายทุกวันเลย5-6 คนน่ะ แต่คนไทยเมื่อก่อนก็เจอเยอะเจอบ่อยนะ ดู ลมไปพัดอะไรมาเนี่ยถังอะไรมาเนี่ย มาจากไหนลอยมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะ เยอะเลยเห็นไหมคะ มีทุกที่ มีตลอดเลยสายน้ำเนี่ย อันนี้เป็น สาหร่ายน้ำจืดหรือเปล่าคะเนี่ย บั้นปลายชีวิตอยากกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองไทยนะคะ แต่ติดเจ้าแสบน้อยนะ เจ้าแสบน้อยเขาเรียนที่นี่ เขาเกิดที่นี่ เขาติดที่นี่นะ เหมือนกับซีเคฮะ ลูกพี่โก ลูกคนโตพี่โก เขาก็ไม่อยากกลับเมืองไทยนะ เด็กเกิดที่นี่โตที่นี่รับวัฒนธรรมที่นี่ไปแล้วนะ เขาไม่ยอมกลับ เขายังคิดตลอดเลยว่าเขาคือคนญี่ปุ่นนะ พี่ซีเคกับมิกิเขาคิดอย่างนั้นเลยนะคะ ทั้งๆที่เราบอกเราคนไทยนะลูก คุณยายจะพาเดินเลาะนะ เดินเลาะไปข้างบนนั่นจะมี จะเดินขึ้นไหวไหมเนาะ ไม่ได้ออกกำลังนาน เดินไปไกลนานไม่ค่อย ได้แล้วพักนี้ เขาทำสวน
菊が入ってるんでしょ、ここ。いや、菊じゃない、ゆりが。こっちのゆりと違うのがね。
おはようございます。คุณยายพาไปเดินฝั่งโน้นดีกว่าเนาะ ฝั่งนี้ถ้าขึ้นเขา ช่วงนี้คุณยายไม่ได้ออกกำลังทุกวันนะ ก็เดินขึ้นแล้วจะเหนื่อย เมื่อก่อนเดินทุกวันนะ วัน ละชั่วโมง แต่พักหลังนี้ เจ้าแสบไม่ค่อยเดินนะ เจ้าแสบไม่ชอบออกไปไหน ไปเฉพาะวันหยุด ก็เลยไม่ได้ออกมาเดินนะ เพราะว่า น้องกี้เขาไม่ได้อยู่บ้านเนาะ ก่อนน้องกี้อยู่บ้านเรายังได้ไปบ้าง พอดี เป็นไข้ไม่สบายหลายอาทิตย์เลยนะ 3 อาทิตย์ได้มั้งคุณยาย อยู่แต่ในบ้าน ขาสึงหมดแล้วค่ะ คุณยายจะพาเดินไปฝั่งนู้น พี่โกเดี๋ยวนี้ใจเขาอยู่เมืองไทยอะ เมื่อก่อนนี้ ถามกลับไทยไหมเขาไม่ยอมกลับเลยเขาคิดว่าเขาจะไม่กลับเมืองไทยแล้วนะพี่โก พอเดี๋ยวนี้เขา มีแฟนที่เมืองไทย ใจเขาอยู่ที่โน่น กลับเป็นว่าเขาไม่อยากกลับญี่ปุ่นนะ แต่ไม่กลับก็ไม่ได้นะคะ เพราะจิโกต้องมีภาระ ต้องมีลูก ต้องทำธุระให้ลูก ถ้าพ่อไม่อยู่ ลูกก็ต่อวีไม่ได้นะคะ เพราะซีเคกับยุตะยังไม่มีวีตลอดชีพนะคะ ถ้าพ่อวีขาดลูกก็ต้องขาดตามนะคะ ไม่ได้เลยกฎหมายญี่ปุ่น ทำอะไรผิดไม่ได้เลยนะอยู่กฎหมายอยู่อย่างถูกต้องเนี่ย แคบมาก เป็นอะไรเนาะโทรศัพท์เนี่ย เมื่อกี้ยาย สวเขาปลูกไม้ เขาเรียกอะไร ทำสาธารณประโยชน์ใช่ไหม ให้กับสาธารณะ ยายว่านะ เขามารวมกันทำความสะอาดและปลูกดอกไม้นะ ยายข้ามไปฝั่งนี้ดีกว่า ขาซึงหมดเลย นานๆเดินทีเนี่ย นี่ค่ะ น้ำนี่ตกแรงเลย เป็นคล้ายๆสัน ถ้าเป็นทางเหนือเขาจะเรียกว่า เป็นฝายกั้นน้ำใช่ไหม นี่ค่ะ ฝายกักเก็บน้ำ แต่คลองแถวนี้ทั้งคลองเขาจะมีบาดาล เก็บน้ำนะคะเขาเรียกว่าอะไรธนาคารน้ำด้วยนะคะ เห็นคุณยายเห็นเขาทำมาหลายปีแล้วเพิ่งเสร็จเลย ให้เดินต่อไปอีก ไกลเลยนะคะเนี่ย คลิปนี้คุณยายขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ